สวัสดีค่ะทุกคน เดี๋ยวเทสเสียงก่อนนะ สวัสดีค่ะทุกคน
แอนให้ความสำคัญกับความ balance ค่ะ ทั้งในเรื่องการใช้ชีวิต การดูแลตัวเอง ในเรื่องของการบำรุงผิวของแอนใช้ Future Solution LX Regenerative NMN ที่ให้ความรู้สึกผ่อนคลายช่วยให้ผิวชุ่ม
ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Madam Kapi Tanner นะคะ วันนี้ <coughs> จะมา พาเพื่อนๆมา ปลูกผักหวานค่ะ เพาะเสร็จแล้วมันออกรากแล้วนะคะ เพื่อนๆจ๋า ทีนี้มันออกรากแล้วก็จะมา เพาะในถุง
เพาะเสร็จแล้วมันออกรากแล้วนะคะเพื่อนๆจ๋า
เดี๋ยวนะคะ เบาเสียงนิดนึง เทสเสียง โอเคค่ะ เสียงมาค่ะ เสียงมา ให้เพื่อนๆชมนะคะ ว่ามันมีรากแล้วนะคะ ขอบคุณ4ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่รากออกแล้วค่ะ บางคนเขาบอกว่าพอออกเป็นแบบถั่วงอกนี้ก็เพาะต่อไปได้นะคะ เราก็จะมาลองเพาะใส่ถุงก่อนแล้วถึงจะไปลงหลุมนะคะ เพื่อนๆจ๋า ขอบคุณ4ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณมากค่ะทุกคน ขอบคุณมาก ขอบคุณ6ล้านดวงใจนะคะ นี่เราก็เตรียมถุงไว้แล้วนะคะ นี่ค่ะ ถุงดำของเรานะคะ เราก็ใส่ดิน ดินนี่เราซื้อมานะคะ เป็นดิน ที่ร้านค้านะคะ เพื่อความสะดวก แล้วเราก็มาเติมใบก้ามปูนะคะ เพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ จะเห็นใบมันอยู่นี่ แล้วก็หญ้าแห้งนิดหน่อย เพื่อมันจะได้ เราจะใช้หลุมละ2เม็ดนะคะนี่เม็ดผักหวานนะคะ ก็เอามือนี่แหละค่ะ แต่เอาหัวมันขึ้นมานะคะเอาอะไรล่ะ <laughs> หัวมันขึ้นมานะคะเพราะว่ามันเดี๋ยวมันจะได้สลัดนะคะ ขอบคุณ12ล้านดวงใจค่ะเพื่อนๆจ๋า โอ้โห <laughs> มีคนมาตัดหญ้าด้วยเพื่อนเลยไม่ได้ยินอะไรเลยคราวนี้ <laughs> คนมาตัดหญ้าไม่รู้ว่าข้างบ้าน <laughs> ไลฟ์สด คนข้างบ้านกำลังไลฟ์สดอยู่นะคนข้างบ้าน ขอบคุณ12ล้านดวงใจค่ะ <laughs> ข้างบ้านไลฟ์ข้าง <laughs> บ้านไลฟ์สดข้างบ้านตัดหญ้า <laughs> ใครขอบคุณ18ล้านดวงใจนะคะมาเพาะเม็ดผักหวานค่ะเพาะ ตอนแรกเราเพาะใส่กับ ทรายไว้นะคะทีนี้มันออกรากแล้วทีนี้เราก็จะมาใส่ถุงดำนะคะ เพื่อว่า เราจะไปปลูกต่อไปนะคะเพื่อนๆจ๋า ขอบคุณ21ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมากเลย ก็ทำแบบง่ายๆเลยค่ะนี่เพื่อนๆเห็นไหมคะมันงอกรากกว่านี้ตอนที่เราเพาะนะคะ เราจะมีคลิปเต็มนะคะ ก็จะพรุ่งนี้ค่ะ on air พรุ่งนี้นะคะคลิปเต็มที่เรา เพาะ ใส่ถุงดำเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ21ล้านดวงใจนะคะนี่ เราก็จะปล่อยหัวมันไว้อย่างนี้นะคะเพื่อนๆเพื่อมันจะได้สลัด ไอ้เปลือกของมันออกนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ20ล้านดวงใจนะคะขอบคุณมาก จะเอาโทรศัพท์มาอ่านว่าใครเขียนคอมเมนต์มามั่ง ขอบคุณมากนะคะกดมอบดวงใจให้กันนะคะขอบคุณทุกคนมากเลย ขอบคุณ23ล้านดวงใจนะคะ นี่นะคะก็ไม่มีอะไรมากนะคะเพื่อนๆก็ ดินธรรมดานี่แหละค่ะที่มันมี ใช้สำหรับเพาะนะคะ แล้วก็ เอานี่ลงไปขอบคุณ28ล้านดวงใจนะคะเพื่อนๆจ๋าที่อยู่ด้วยกันนะคะ แล้วก็บีบให้มันเข้าให้มัน แน่นๆหน่อยนะคะเดี๋ยวรากมันจะลอยนะคะเพื่อนๆจ๋า นี่ค่ะ ก็ใส่ถุงละ2 เม็ดค่ะ เพื่อมันจะได้ไม่แน่นกันเกินไปนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณ 24 ล้านดวงใจนะคะ ขอบคุณมากเลย เขียนคอมเมนต์มาด้วยนะคะเพื่อนๆจ๋า ใครที่ ช่วยเขียนคอมเมนต์มาด้วยนะคะ
ก่อนนะคะเพื่อนๆจ๋า
เขียนมาด้วย เขียนมาด้วย อันนี้ไม่เห็น มีไลฟ์สดเลย คุณประหยัดสินไม่เห็นมีไลฟ์สดเลย คุณ Madam Kapi ไม่เป็นไรค่ะ ไม่เห็นก็ไม่เป็นไร ขอบคุณ 25 ล้านดวงใจค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากค่ะ เป็นยังไงบ้างคะ อยู่ว่างๆสบายดีไหมคะ มาช่วยพี่ทำนะคะ ต้องการค่ะ ต้องการผู้ช่วยต้องการมากเลย ขอบคุณ 17 ล้านดวงใจนะคะ ที่มาช่วยกัน เพาะเม็ดผักหวาน เพาะลงถุงค่ะ เพื่อที่ว่าเราจะเอาไปปลูกต่อไปนะคะ เวลาเราปลูกเราก็ เอาถุงดำออกนะคะ แล้วก็เพาะที่พื้นดินได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะมีการอัปเดตที่เราปลูกไปแล้วบ้างนะคะ ขอบคุณน้องเจนค่ะ ขอบคุณน้องเจนมาก น้องเจนเข้ามาคอมเมนต์ด้วย นี่ค่ะลักษณะนะคะ คนไหนเข้ามาทีหลังไม่เห็นนะคะ จะให้ชมนะคะเพื่อนๆจ๋า มันงอกรากแล้วนะคะ มันงอกเหมือนถั่วงอกนี่แหละค่ะ เราก็เพาะในถุงได้เลยนะคะ เวลารดน้ำใหม่ๆก็รดเบาๆหน่อยนะคะ อย่ารดแรงเพราะว่ารากมันจะลอยนะคะ เพราะว่าที่เราเพาะในทรายนั้นรากมันยาว พอมาใส่ถุงแล้วก็จะยาวยิ่งขึ้นนะคะ กลัวรากมันจะหักนะคะเพื่อนๆจ๋าก็ปลูกธรรมดานี้นะคะ ขอบคุณ 25 ล้านดวงใจนะคะ ที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ นี่ขอบคุณมากเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ เป็นไงคะพอเข้าใจไหมคะ ก็ ตอนแรกเราก็จะเพาะเม็ดมันก่อนนะคะเพาะเม็ดมันในกระบะทรายแต่บางคนที่เขาชำนาญแล้วนะคะเขาก็ ไปเพาะที่ดินได้เลยเขาเตรียมดินแล้วก็เพาะได้เลยนะคะแต่เรามือใหม่นะคะมือใหม่หัดขับก็ต้อง ทำตามที่อาจารย์ใน YouTube สอนนะคะ ขอบคุณ15 ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากเลยเดี๋ยวจะให้ดูที่เรา เพาะไว้เมื่อกลางวันนี้นะคะก็เลยไม่ได้ให้เพื่อนๆชมตอนนั้น ขอบคุณ12 ล้านดวงใจนะคะ นี่ค่ะ ขอบคุณ12 ล้านดวงใจนะคะ ให้เพื่อนเห็นว่า เปิดให้เพื่อนๆชมนะคะว่า ถ้ารากมันยาวเราก็จะปล่อยรากให้มันขึ้นมาจากพื้นดินพื้นดิน <laughs> แบบพื้นนิดนึงนะคะเพราะว่ามันจะได้สลัดเปลือกมันได้ง่ายๆนะคะเพื่อนๆ เราก็มือใหม่นะคะมือใหม่แต่ว่าประสบความสำเร็จมากพอสมควรนะคะคือการเพาะ ก็ได้ผล 80% นะคะ มันจะมีเน่าบ้างเล็กน้อยนะคะที่เหลือแล้ว เราก็เอามาเพาะให้เพื่อนๆได้ชมกันนะคะ จะชมคลิปเต็มได้ ในวันพรุ่งนี้นะคะจะปล่อยคลิปวันพรุ่งนี้นะคะเพื่อนๆขอบคุณ15 ล้านดวงใจที่อยู่ด้วยกันนะคะขอบคุณมากเลย ขอบคุณน้องเจนมากค่ะขอบคุณ แหวนทันแหวนแอนไดนะคะ ขอบคุณมากค่ะ คิดถึงนะพี่ขอบคุณ คิดถึงเหมือนกันค่ะคิดถึง ขอบคุณ16 ล้านดวงใจมีถ้าว่างก็มาได้นะคะน้องเจน โทรมาได้นะคะโทรมาก็เข้ามาหาได้นะคะ ตอนนี้พี่ว่างตลอดเพราะว่าสวนะคะขอบคุณ9 ล้านดวงใจขอบคุณมากค่ะ ที่มองใกล้ๆเพราะว่า <laughs> สายตาไม่ดีแล้วค่ะสว ไปแน่ค่ะมาเลยค่ะยินดีต้อนรับ ขอบคุณทุกคนมากนะคะที่เข้ามารับชมกันค่ะขอบคุณ12ล้านดวงใจขอบคุณมาก บางทีมันก็เขียนไม่ถูกนะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะที่มอบดวงใจให้กันนะคะขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณมากทุกคนนะคะ ขอบคุณ8ล้านดวงใจขอบคุณ9ล้านดวงใจ นะคะ กินข้าวเย็นกันยังคะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะที่เข้ามาเป็นกำลังใจให้ Madam Kapi Tanner นะคะ Madam Kapi Tanner ตอนนี้อยู่เมืองไทยแล้วค่ะ อยู่เมืองไทยก็ทำการเกษตรนะคะ Madam Kapi Tanner ลูกชาวนานะคะ ขอบคุณ8ล้านดวงใจนะคะที่มาชมเพาะ เม็ดผักหวานคือการเพาะต่อจาก ตอนแรกนะคะเราเพาะ ในกระบะทรายนะคะเพาะในกระบะทรายเสร็จแล้วพอมันรากงอกเป็นถั่วงอกเนี่ยนะคะ เราก็จะมาเพาะในถุงอีกทีหนึ่งเพื่อความ มั่นใจว่า มันเกิดแน่มันไม่ตายนะคะก็เลย คือใหม่ๆเรายังไม่ชำนาญนะคะเราก็จะทำค่อยๆเป็นค่อยๆไปไปก่อน แต่ถ้าชำนาญแล้วก็จะมีอีกอย่างหนึ่งนะคะให้เพื่อนๆได้รับชมกันนะคะ แต่ขอบอกไว้ไลฟ์สดเลยนะคะว่าปีหน้าจะมีการแจกเม็ดผักหวานนะคะเพื่อนๆ เพราะว่าผักหวานของเราที่ต้นเก่านะคะก็ปีนี้ออกเม็ดก็ มาเพาะพันธุ์นะคะ แล้วก็ปีหน้า จะเก็บไว้ให้เพื่อนๆนะคะคนที่อยากได้นะคะ ให้เขียนเม้นต์มานะคะ ตอนนี้เกริ่นไว้ก่อนนะคะก็จะถึงปีหน้า เกริ่นไว้ก่อนว่าจะแจกเม็ดผักหวานค่ะแจกฟรีนะคะไม่มีการเก็บเงินใดๆทั้งสิ้นนะคะ ขอบคุณ7ล้านดวงใจที่ รับชมนะคะให้กำลังใจกันนะคะ เอาละค่ะขอลาเพื่อนๆไปก่อนนะคะขอบคุณมาก จาก Madam Kapi Tanner กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะบ๊ายบายสวัสดีค่ะ